ลูกแบล็คเบอร์รี่จ้ะเพื่อน ดกมากเลย แต่ฝนตกชุกมากเลยเพื่อน ตกชุกเป็นเดือนเลย ทีนี้ก็ทำให้ผลของเขาเสียเนาะ ปกติแล้วจะเก็บไปทำน้ำหวานไว้กินค่ะเพื่อน นี่ค่ะ เน่าหมดเลย ทีนี้เพื่อนบ้านเคยมาเก็บก็เก็บไม่ได้ เพราะว่าฝนตกทุกวันค่ะ เมื่อฝนตกแล้วก็ผลไม้ก็เปียกเนาะค่ะเนาะ เห็นไหมคะ มันก็มีลูกที่กินได้แต่ไม่เก็บหรอก เอาไว้เก็บปีหน้า แล้วทีนี้กิ่งก้านสาขาของเขา มันหย่อนลงมาค่ะ จะตัดออก ตัดออกแล้วก็แต่งกิ่งให้สวยงาม ปีหน้าจะได้เก็บง่ายๆจ้ะ ไม่ต้องเปิดหาเนาะ ค่ะ เราอยากอะไรเราก็ปลูกเพื่อน จ้ะ เหมือนบ้านเรา บ้านเราดินอุดมสมบูรณ์ อยากอะไรก็ปลูกกินค่ะ ที่นี่ก็เหมือนกันค่ะ วันนี้ตั้งใจจะตัดเอาหญ้านะคะเพื่อน นี่ค่ะ หญ้ายังไม่ได้ตัดเด้อ เดี๋ยวจะพาเพื่อนชมเมื่อตัดหญ้าเสร็จนะคะ อุณหภูมิวันนี้ 18 องศาจ้ะเพื่อน แบบว่าพอเหมาะมากแล้วก็ชอบมากค่ะ ลมสงบจ้ะเพื่อน แต่ว่าเมฆปกคลุมเหมือนเดิมนะคะ เมฆปกคลุมเหมือนเดิม ดูสิคะเพื่อน มันเก็บไม่ได้นะเพื่อน ดกมากเลยเพื่อนจ๋า ทีนี้เราจะเก็บเอาผลแดงๆนี่ไปต้มรวมกันเนาะค่ะ แต่ผลแดงๆนี้แบบทนอากาศจ้ะ อันนี้ไม่เน่า ยังเก็บได้เลยค่ะ แดงเต็มต้นเลยเพื่อน เพื่อนมาดูลักษณะใบของเขา เนี่ยแสดงว่าย่างเข้าฤดูใบไม้ร่วงแล้วค่ะ คือธรรมชาตินี้จะทำให้เราเห็นเลยค่ะว่าอยู่ในฤดูไหนนะคะ นี่ค่ะ มือค่อนข้างสั่นหน่อยเด้อ มันเก็บไม่ได้จ้ะเพื่อน แล้วตัวนี้มันออกรสเปรี้ยว มีเพื่อนคนหนึ่งเขาชอบมากเลย เก็บไปฝากเขาทุกปี เขาก็อยากมาเก็บเพื่อน แต่ว่าเขาแก่แล้วเนาะ เขาแก่แล้วเราก็ไม่อยากให้เขามาเก็บ เราก็เก็บไว้ให้เขาจ้ะ มาดูแอปเปิลจ้ะเพื่อน มาดูแอปเปิล แอปเปิลก็ต้นไม่ตรงจ้ะ ก็กะว่าจะทำให้เขาเป็นต้นตรงขึ้นเนาะ เดี๋ยวจะหาไม้มาค้ำจ้ะ จ้ะเพื่อน เมื่ออากาศไม่มีฝนก็จะรีบทำงานให้มันได้มากที่สุดนะคะเพื่อนจ๋า จ้ะ อันนี้ก็มาลงที่ใบสวยๆของต้นแบล็คเบอร์รี่นะจ๊ะ ขอบคุณที่ติดตามจ้ะเพื่อนจ๋า ขอบคุณค่ะ